ไปต่อกันที่เรื่องของภาคการท่องเที่ยวนะคะหนึ่งในพระเอกสำคัญของเศรษฐกิจไทยในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าในก่อนหน้านี้ก็มีหลายประเด็นที่ทำให้นักท่องเที่ยวหลักนะคะลดลงไป ล่าสุดค่ะทางด้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะบอกว่าเดี๋ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีหน้าค่ะจะโฟกัสกลุ่มที่เป็นนักท่องเที่ยวยุโรปนะคะแล้วก็จะเปลี่ยนรูปแบบจากเดิมที่เราอาจจะเน้นปริมาณนะคะที่เราเคยบอกว่าก่อนโควิดนักท่องเที่ยวแต่เกือบ สี่สิบ ล้านคนนะคะก็จะไม่ไปเน้นตัวเลขที่เป็นปริมาณและแต่หันไปให้น้ำหนักกับเรื่องของคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ค่ะผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะเปิดเผยแนวโน้มท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่าไทยจะเข้าสู่ยุคที่เป็น Value Era นะคะหรือว่ายุคมูลค่าไม่แข่งด้วยจำนวนคนแต่แข่งด้วยรายได้ต่อหัวและระยะเวลาพำนักและเดินหน้ารุกตลาดยุโรปนะคะในงาน World Travel Market ที่ลอนดอนหนึ่งในเวทีท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดของโลกเปิดตัวแนวคิดค่ะ Sense of Siam A Journey to Total Well-being ผลักดันให้ไทยเป็นจุดหมายท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับพรีเมียมของโลกนะคะผู้ว่าการททท.ค่ะเปิดเผยว่าในปีนี้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยกลับมาฟื้นตัวได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของระดับก่อนโควิดแล้วนะคะคาดการณ์ว่าจะปิดปีด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณสัก สามสิบสามล้านสี่แสนคนสร้างรายได้รวมได้ สองจุดหกหก ล้านล้านบาทนะคะแล้วยังบอกด้วยว่าเรากลับมาเกือบเท่ากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วนะคะคือปีก่อนโควิดตลาดยุโรปค่ะฟื้นตัวเร็วมากโดยเฉพาะอังกฤษเยอรมนีฝรั่งเศสและรัสเซียกลายเป็นสี่ตลาดหลักของยุโรปที่ยังรักษาไว้ได้โดยจากข้อมูลของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนักท่องเที่ยวยุโรปนะคะเดินทางเข้าบ้านเราเนี่ยกว่า แปดล้านสี่แสนคนสร้างรายได้ราว ห้าแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากสหราชอาณาจักรค่ะที่มีจำนวนกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนคนสร้างรายได้กว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทส่วนตลาดรัสเซียเติบโตสูงต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตลาดจีนค่ะแม้จะเป็นเป้าหมายสำคัญแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้พึ่งพาตลาดเดียวอีกต่อไปต้องกระจายความเสี่ยงเพิ่มสัดส่วนของกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นลองฮอลนะคะหรือว่านักท่องเที่ยวระยะไกลที่มีศักยภาพสูงในการใช้จ่ายแล้วก็เขาจะอยู่อาศัยในการท่องเที่ยวเนี่ยนานกว่าด้วยค่ะ
ซึ่งก็มองว่างานของ World Travel Market ในปีนี้นะคะจะเป็นเวทีที่มาเปิดตัวภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยยุคใหม่ด้วยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนการขยายตลาดนักท่องเที่ยวระยะไกลค่ะซึ่งในปีนี้ก็ถือว่าเป็นการเข้าร่วมงานครั้งที่ สี่สิบสี่ แล้วด้วยนะคะซึ่งงานนี้ก็ถือว่าได้รับว่าเป็นเวทีใหญ่ที่สุดสำหรับตลาดของยุโรปสหราชอาณาจักรก็ถือว่าเป็นหมากยุทธศาสตร์ก่อนฤดูการท่องเที่ยวปลายปีนี้ด้วยสำหรับธีมของการออกบูธปีนี้ของประเทศไทยก็คือ Sense of Siam ค่ะ A Journey to Total Well-being ที่ก็ถ่ายทอดทั้งความเป็นไทย แล้วก็การรักษาเยียวยาหรือว่า Healing Tourism ผ่าน ห้า ประสาทสัมผัสก็คือเห็นได้ยินนะคะ ได้กลิ่นนะคะ แล้วก็รสชาติสัมผัสภายใต้แคมเปญสื่อสาร Healing is the New Luxury นั่นเอง ซึ่งงานนี้ก็มีผู้ประกอบการไทยเข้าร่วมนะคะ รวมๆแล้วก็ ห้าสิบ ราย ทั้งโรงแรม รีสอร์ท ซึ่งผู้ประกอบการที่เข้าร่วมงานนี้ก็เป็นธุรกิจที่ได้มาตรฐานระดับโลกนอกจากนี้ปีนี้ก็ยังมีความพิเศษก็คือว่า ได้นำผู้ประกอบการจากเมืองน่าเที่ยวเพิ่มเติมมาอีก แปด รายที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งจังหวัดจันทบุรี ตราด น่าน สุโขทัย นครราชสีมา ตรัง แล้วก็นครศรีธรรมราชมาร่วมประชาสัมพันธ์ด้วย ก็คาดการณ์ว่าจะมีการนัดเจรจาธุรกิจไม่น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นัดด้วยกัน แล้วก็จะสร้างรายได้ในอนาคตก็คาดว่ามากกว่า หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ล้านบาท สำหรับตลาดสหราชอาณาจักรก็ถือว่าเป็นตลาดนักท่องเที่ยวระยะไกลที่มีคุณภาพติดอันดับหนึ่งในสิบประเทศ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนประเทศไทยมากที่สุด อันนี้เป็นข้อมูลนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมเลย ก็มีนักท่องเที่ยวจากสหราชอาณาจักรเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยแล้วเนี่ย แปดแสนสามหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ด คน เราคาดว่าถ้านับไปอีกสองเดือนที่เหลือของปี จะมีนักท่องเที่ยวจากสหราชอาณาจักรเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น คน ก็คาดว่าจะสร้างรายได้ทางการท่องเที่ยวได้ เจ็ดหมื่นสี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท โครงการส่งเสริมตลาดนักท่องเที่ยวสหราชอาณาจักรของทางททท.ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Airline Focus ดำเนินการส่งเสริมการตลาดร่วมกับพันธมิตรสายการบิน และบริษัทนำเที่ยวชั้นนำในพื้นที่ รวมไปถึงการทำ Joint Marketing Campaign ค่ะ ร่วมกับพันธมิตรผู้ประกอบการทัวร์รายสำคัญ ก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ ในการให้ตลาดสหราชอาณาจักรบรรลุเป้าหมายสู่ New Million Market ภายในสิ้นปีนี้ด้วย มาดูกันที่ปีหน้ากันบ้าง ทางททท.ก็คาดการณ์จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวน สามสิบสี่ ล้านคน รายได้จากการท่องเที่ยวรวมอยู่ที่ สอง ล้านล้านบาท วันพักเฉลี่ย สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วัน และค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อหัว หกหมื่นห้าพัน ถึง แปดหมื่น บาทต่อทริป ก็จะโฟกัสไปที่คุณภาพของนักท่องเที่ยวมากกว่าตัวจำนวน ก็เป็นการสะท้อนแนวทางเศรษฐกิจมหภาคของรัฐบาลที่จะต้องการขับเคลื่อนประเทศผ่านเศรษฐกิจคุณภาพสูงหรือว่า High Value Economy นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นมุมมองภาพรวมภาพการท่องเที่ยวแล้วก็แนวโน้มของปีหน้านะคะ ในมุมของทางททท.กันบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่า Value Era ที่เขาตั้งใจว่าจะเน้นเชิงคุณค่าเนี่ยก็แน่นอนว่าจะนำมาซึ่งมูลค่าได้
ค่ะ
ในท้ายที่สุดด้วยเช่นกันนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ